จริงป่ะคือโฟอาหารเรื่องให้กอลปีกแล้วอะไม่คือคือตอนแรกอ่ะเรามีคุยสคริปต์กันในคอนเสิร์ตใช่ไหมเสร็จแล้วเหมือนเขาบอกว่าเดี๋ยวให้มาคุยตรงนี้ตรงนั้นอะไรเงี้ยแล้วเหมือนโฟก็พูดขึ้นมาเรื่องเนี้ยแล้วก็ก็ช็อกไปแล้วก็เฮะเรื่องอะไรวะรใช่ใช่เหมือนโฟเขาพูดขึ้นมาอะไรเงี้ย เขาก็ไม่รู้ว right. ่ามาจากไหนคือม like uh, ันมันไม่ใช่เลยเอะไหรใช่แสดงว่าก่อนจะมาเป็นเพื่อนแสดงว่ามันต้องเป็นสถานะอื่นไม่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 แต่เย็นไม่ให้เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนจริงเพื่อนจริงใช่ใช่ใช่ไม่มีเขามาจีบเราไปถามเขาเองไปถามเขาเองไม่ไม่ไม่คือคือตอนน่ายุคกอล์ฟไมค์อ่ะมันก็จะมาควบคู่กับถ้าเป็นวงสาวๆก็เป็นโฟมออยไปตึก รัดพาวแล้วก็เอารูปโฟมดมาให้เราก็แบบงงๆว่าอะไรต้องเซ็นให้โฟได้หรอเอาไปให้โฟเหมือนพยายามแบบจับคู่เราด้วยกันอะไรเงี้ยเพราะมันเป็นคู่ที่แมทช์กันนะกอล์ฟมค์โฟมดอะไรเงี้ยครับตอนนั้นก็ก็เลยเนี่ยเขาก็หยิบขึ้นมาเป็นประเด็นเราก็แบบอ๋อาหรอโอเคแล้วมีข้อความหรือเปล่าสิบปีที่เราต้อมีส่งข้อความไม่มีไม่มีคือไอ้ข้อความที่เขาพูดถึงคือก็เซ็นลายเซ็นแล้วแบบว่าเขาอจะแบบว่าเขียนให้โฟหน่อยเขียนให้น้องโฟหน่อยเอ้ยพี่โฟสิเขาแก่เรา ส่งให้อะไรเงี้ยก็้วเขียนว่าอะไรอ่ะพี่โอ้ยจำไม่ได้แล้วนานมากแล้วจุ๊บๆหรอไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่บ้าหรอเดี๋ยวโอมันก็เขียนกลับมาหรอกไม่สะดวกค่ะพอโซ่พูดเลยจริงแล้วต้องตหน้าบวมไปเลยฮะไม่จริงความว่าเขาไม่จริงหรอเปล่าเออมันเป็นสคริปต์ครับในสคริปต์เพื่อแบบเหมือนแบบว่าให้ให้ไม่ใช่มันให้คนแบบจินจินการเพราะว่าเหมือนแบบว่าเหมือนเซิร์ฟแฟนๆอะไรอย่างงี้เซอร์วิสแฟนๆอะไรอย่างงี้ครับ เพราะว่าใช่ใช่แล้วแล้วอีกวันหนึ่งโฟก็มาบอกเออก็พึงไม่ต้องพูดเหมือนเดิมนะว่าวันนี้มึงต้องเล่นแบบนี้เว้ยแบบอะไรเงี้ยแล้วอ๋อหรอหรอเพื่อนอยากได้อะไรก็ตามนั้นครับตามนั้นวันที่สองไม่เหมือนเดิมแต่แต่เรื่องจริงนะวันที่สองอะที่บอกว่าเออเนี่ยก็คือแฟนแฟนเนี่ยเขาส่งรูปมาให้มาเขียนเลยแต่ก็จําความไม่ได้ว่าเขียนอะไรหรืออะไรเงี้ยครับ เข้าไม่ถึงหรอคุณโฟเขาเขาถึงยากสมัยนั้น <so ี่แสดงว่าเราคิดจะเข้าหรอไม่ไม่ถึงไมดถึงไม่ถไรเถึงข้าถึงเข้ถึงไม่ถึงไม่ถึงถึงไม่ถึงไถึงไม่ไม่ไไม่ไมมไม่ไมไมม่ไ่ม่ถไมลงไมถม่่่ม่ไม่ึึ่อันนี้มาเราก็บอกเไว้ก่อนแล้วว่าเออเนี่ยเดี๋ยว ในสคริปต์เขามีแบบนี้นะอะไรเงี้ยเป็นการจิ้นจิ้นเซอร์วิสแฟนอะไรเงี้ยเขาก็เข้าใจใช่ที่เหลือพูดอะไรเขาแปลไม่ออกอยู่แล้วเพราาะว่แต่เขาไม่อะไรเขาไม่อะไรเขาเข้าใจเพราะว่าเราอยู่เราอยู่ตรงรู้จักรู้จักโอ้ยังมาขอแบบเ a ๊ะ I want take photo with p o เริ่มรอถ่ายรูปรู้ว่าถ่ายรูปโฟรด้วยแล้วก็ไปตอนที่เราดังคู่อ่ะเราเห็นโฟร์ดแล้วเป็นยังไงบ้างนะวันนั้น ผู้จัดการอะไรเราตัดเราเหลือเกินเนี่ยการพูดจริงกันเนี่ยดูแล้วดูส่งแล้วพูดแต่แต่ตอนนั้นต้องยอมรับว่าโฟกัสฮอตมากเขามาจากเด็กดีป่ะเด็กดีป่ะเด็กดีป่ะแล้วแบบเป็นแบบเป็นเน็ตไฮโดรรึเปล่โอ้โหเขาแบบว่าผิวดีอะไรเงี้ยแล้วแบบเออตอนนั้นคือแบบนัมเบอร์วันอยู่นะนัมเบอร์วันอยู่นะตอนนี้เขาไม่สะดวก้ตอนนั้นเราก็ไม่ไม่น้อยน่าเราถามไป เราก็เชิดเหมือนกันแหละโอ้โหใช่ใช่เราก็นั่นแหละก็ก็ไม่รู้ว่าอะไรยังไงถึงได้ลงสุดท้ายมาเป็นเพื่อนกันแบบว่าสนิทกันนี่ครับก็เรากงถามเขาอยู่เลยว่าหลังเวทีเนี่ยใครหรอใครหรอแล้วเขาตอบไหมเขาหลุดไหมอะไรนะเขาบอกมเพื่อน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 เหมือนเราหรือไงเพื่อนเพืเขาบอกว่าถ้ามีกูบอกมือคนแรกโอเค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 อย่าว่าตำหนเต่อคู่ไม่เป็นจริงไม่ไม่ไม่ ให้เขาให้เขาจิ้นกันแบบไม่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 ให้เขาจิ้นกันไปแบบนี้แหละเออน่ารักน่ารักแต่คือถ้าคนจะพอเราไปจีบเราจับจิ้นก็สะดวกใช่ไหมเราสะดวกไหมเราสะดวกก็ไม่รู้เขาจะสะดวกหรือเปล่าถามเขาอยากทำเพลงด้วยกันไหมเขายังบอกไม่สะดวกเลยตอนเก็บตอนสัปจูะตอนนี้เขาตอบมาเราสัปจูสัปจูแบบไงโปงั้นแหละเหมือนตอนโอยตื้อตื้อไหมให้ไมค์คอนเสิร์ตกับไมค์สุดท้ายก็ได้เห็นปะโตหรอไม่สะดวกเหมือนเดิม ใครอยากใครอยากเห็นเราทำเพลงกับโฟก็ไปถล่มคอมเมนต์ในโฟนะเฮ้ยไม่แน่นะเราใช้วิธีนี้อกแล้วใช้ใช้วิธีนี้อีกแล้วกดดันด้วยโซเชียลมีเดียไปถล่มคอมเมนต์แล้วจะคุณจะได้เห็นโฟจะแพ้ภัยให้กับโซเชียลมีเดียแต่โฟเป็นด็กพระจริงเราอยากให้โฟมาเป็นแขกรับเชิญไหมเบื่อกันหรือเปล่าเพราเจอเห็นก๊อลฟโฟบ่อยๆอ่ะเดี๋ยวลองเดี๋ยวแต่ใจใจก็แต่ใจใจใจกะ เลิกลากแล้วอ่ะแต่แต่จริงๆก็แบบว่าก็ก็ถ้าเขาสะดวกก็น่าสนใจนะใชนะก็อยากให้คพื่องชวนลองลองลองที่ลองลองลชวนดูนะโอ้เราก็อยู่ในเส้นทางชีวิตเดียวกันเหมือนกันนะให้ชวนที่คอนเสร์ตไม่ให้บอกละนัำเสียงทำไมน่ะนัำเสียงทำไมอำไมก็บอกว่าเราอยู่ในเส้นทางชีวิตที่อยู่ในเส้นทางเดียวกันไงมันก็แบบว่าเหมือนเป็นความทรงจำอะไรอย่างนี้ อยากจะขึ้นไหมล่ะอยากจะขึ้นก็มาทำเพลงด้วยกันก่อนดิโปก็ตอบเหมือนเดิมกูไม่สะดวก